มื้อนี้ก็หาน้ำบานแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดมองไปแล้วหายาก <laughs> นี่อยู่กอนี่เลยนี่ อ่ะพาไปเบิงใส่หมวกกับลูกน้อง อ๋อหางบักใหญ่บักเอฟเลยนี่ อ๋อ ของมั่วบ่วะบ่มั่วนะ หางบักงามเลยบ่นี่ อืมเห็นบ่ อะไรหางนั่นน่ะ โอ้ยบักอันนี้แม่ <laughs> ยายบูมตัดอะ นะ ถ้าได้ก็จะเอามา
โอ้ย โอ้ย ต่ำจนได้เนาะ หนักแค่ไหน โอ้โหห่างกับมูลรถ
โอ้ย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 
มีจับเลี้ยงอยู่นี่ เอากูขา
ไป
โอ้ มีเท้าไปวะ เฮ้ยจะเป็นไงหลังตก โอ้โหมันแตกไงวะ
อืม
โป๊ะบาดเดียว
เอ้ากล้องกูล่มตะเหิงโอ้มันไปฟาดกล้องกูบ่
เออ
เอาถือไว้ไอ้ก็ฝากก่อนดิ ว่าเห็นซ้ำกูสาเก๊กใส่กล้องมาสั่นโอ้ย ไม่ไพ่ฟาดกล้อง ไม่ไฟฟาดกล้องพี่น้องเบิ่งถ่ายไป
ไม่มันมีหลายอย่างเนี่ย
ถ่ายไปก่อนเลยก็
ไม่
โอ้ยมึงเห็นไม้ไผ่ฟาดกล้องกูเห็นหยัง
เสียดายน้ำหวานกูจะงามแม่งเขาเรียกออกมาได้งามแล้วนะ พวกแม่งไงแล้วมันพอนรถ
มึงไปเห็นจังได อ้าวคือขาด
ตากูได้งามๆแล้วแม่ น้ำลูกมันแตกนะสูว่าเนาสบวนน้ำนี่หมกว่า
ตั้งไรเดี๋ยวเนาะคือวากไงเหรอเนาะ โอ้เสียดายนะห้างงามเลย
ตายลงไปเนาะงามมันหักเนาะ
มันหักแล้วมันคือฝาดอันนี้ได้
เนาะ ฝ่าตัวนอกคนตกลงไปมันไม่ สูงได้บ่
เสียดายห้าม จะว่าอันไม่ไพ่ฟาดกล่องแต่เหิงบ่เห็น เนี่ย หูบักใหญ่ ไม้ไผ่หักมันเลยไปฟาดกับมันห้างมันแม่นี่ จะได้อยู่ ห้างหูบักใหญ่เลยได้บูมไปเอาก้อนมาห้างใหญ่ก็นี่อีกได้ทายจะเบิ่ง เฮ้ยน้องนี่ แม่มันหลายอยู่ ห่อนครับ เสียหายตัวนี้มือยังสามสิบเก้าองศาเลยเมื่อฝนติดตกมันติดตกซ้ำบ่ อืมบูมเขาไปเอาในภูมินั่น ห่อนไหม น้ำหวานหัวน้ำหวานก็แตก อืม เดี๋ยวแม่มันหลายหลาย เดี๋ยว ให้บูมออกมาก่อนมันอยู่ในภูมินั่นค่อยขาดลงไป มันก็ติดตกหลุมนี่ มันเป็นน้ำนี่ เป็นคลองน้ำของบูมอยู่นะ พี่น้องมันเป็นน้ำนี่เห็น ของบูมนั่นยืนอยู่นะ ปล่อยขาดลงไป ก็ว่าห้างนี้ห้างใหญ่ก็ห้างนั้นห้างอยู่กอไผ่ล่ะห้างใหญ่หรอ
ไปไปหดหด เป็นหมวกกูนี่เนี่ย
ไม่เห็นแรงตกแม่มิมก็ไหล แล้วอยู่ไกลๆก็ค่ะ เป็นน้ำมันออกให้เบิดเด้อ ไอไปใส่ถุงให้ หามังตั้งก็ หากล้องกันหนาไง คันแท่นบ่เสมอกันเนาะหาหมองตั้งเนี่ย ตั้งแล้วมีแต่หนางูบหนางูบกล้องก็ได้ ได้สิตั้งได้มันตรงพี่น้องเลย งาใหม่ก็หลาย ถ่ายไปถ่ายมาก็ว่าหนางูบอีก ต่อไปให้ไปใส่ถุงให้
มาได้บ่มึงแม่เนี่ย ต้องไปแล้วแม่ง
มาได้ดู จับใส่ถุงเลย
เออเอาไปนอก นี่กูยังไม่ออกเลย ไป ย่างไปก่อนไปย่างหาละ
โอ้ย
บ่เลิกบ่แล้วครับปะ
ขึ้นบ่ได้เด้มันนี่น้องห้างมัน ขึ้นบ่ นี่ เออ ว่าทั้งถือกล่องทั้งถือห้างมัน เอาบูมถือเอาไอ้ขึ้นบ่ได้
ไม่ยอมตบอีก
หาหมองตังใบไผ่มันหลายกล่องมันมักล่ม โอ้ย ไอ้ที่ตั้งได้ดอก
ไม่งามปานนี้ล่ะไม่ได้ว่าไม่งาม
ฮะ ห้างนั่นไงก่อห้างอยู่ก่อไผ่น่ะ
นี่จะฟังแตกลง บ่ได้บิดซ้ำเนาะบ่มุนนั่นแหละบิดแม่ง
บิดกับบิดตัว
ฮะ ใครกูได้มาซ้ำบ่
จากแล้วเอาไปเลย
เว้ย
เอาไปได้กันไกลมึงอ่ะ หาไงดีดิ โอ่งอ่ะแต่หูใหญ่ต้องใส่ปูนหลาย หูหน่อยปูหลักมากสิพ่อดอก หูหน่อยปูป่าให้ไป
ไม่ได้เบิ่ง
มัน มันหูหน่อยปูป่าให้แล้วบอกว่าแต่หูใหญ่ป่าบ่ได้ พึ่งโกนบ่บินตอมอยู่นี่ไหม
มีคนเห็น นั่งทางนั้นทันบ่
ตอนนั้นหนาก็อยู่ห้างมึงไปเบิ่งมั้งมันมาหาอย่างบุ เฮ้ยเสียงกบบุม
นี่เหรอ
กบ กบออกแล้วบ่ ฝนตกเทียนฝนตกน้อยเดียวกบออกแล้วบ่
ตื่นบ่
มื้อแรงล่ะฝนสิตกมันว่า
บอกกันบ่
อืม แต่ตกแล้วมันฮ้อนคักมื้อนี้ ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยซุมื้อก็บ่ฮ้อนปานนี้ คนเหลือมันสิตายอ่ะ ซุมอยู่บ้านซื่อๆให้เนี่ยตัวเปิดพัดลมอ่ะ เฮานี่แหละยังฮ้อนแดด จะปลาหนามเลยพี่น้องนี่ ปลาหนามมันล้วน ปลาข้างนี้ก็สิพ่อล่ะ ไปหาขัน
รอดเงี้ยนะครับ
อืม ไปหาขันลูกค้าสั่ง ติดตายแดดมันฮ้อนนักมือเนี่ย สามสิบเก้าองศาพุ่นสามสิบเก้ายังความรู้สึกสี่สิบองศาพุ่นแล้วหาตั้งกล้องก่อน คลิปอาจจะสั่นจักหน่อยได้คลิปนี่ ฮ้อนแต่นี่ก็สิตายแล้วแต่สามโมงสี่โมงหนึ่งเหี้ยแตกสัดๆเนี่ย พอหน่อยๆห้างมันหน่อยห้างก็มีแต่ห้างงามๆดอก
มุนนั่นแหละหางน่ะแม่งมันจะหางงาม ว่าเสียอะไร
สีเดียวกันเลยห้างมันน่ะออกเหลืองๆคือกันเลย สงสัยน้ำหวานอันเดียวกันว่าน้ำหวานดอกอันที่น้ำหนามปักเกงคนดีๆนี่น้ำหวานอันเดียวกันเลยสีแบบกันห้างมันน่ะ มิแต่ปลาหนามนี่ฉลาดมาอยู่มิแต่หนามนี่จะเห็นบอลเขี้ยๆเนี่ยหนามทั้งนั้นเด่นนี่ ลุงสุยนอนอยู่หน้าเหรอลุงสุย
อืม
ถ้าตื่นอยู่ก่อเข้าไปนะ นอนวันนี้มันก็นอนหลับอยู่เดี๋ยวนี้คนนี่
โอ้ยงามไหม
ยังกัดอายหมดสมบ่วะ
มุนเบิด
มันจะห้างงามไหมพี่น้องมันนี่
ตัวมุนเชียวโอ้ หางงามตัวมุน โอ้ประกอบไปคือเก้าได้บ่เนี่ย
ตายตายตาย ห้างห้างยิ้มเหรอห้างยิ้มเหรอ อย่างเบิ่งสิเอาทางว่าสั้นขอสิล่ม ยังป้าน้ำไหลอยู่ โอ้ยรุดรุดรุดแต่มันรุดจะสั้นแห้งไหล
งามไหมนะสูงเด้งออกเด้งออกก็ได้นะ
มีแต่ห้างงามเลยมันนี่ อากาศร้อนหลายไปไว้ตลาดแต่เปื่อยเบิดห้างมิมก็ได้ แต่คนยังร้อนซ้ำนี่เนาะ
โอ้โหรถ
ได้เปื่อยแล้วก็เอากลับมาขันบ้านเถอะแล้ว ได้ขายก็ได้ขายก็ขายไป ตะกี้มันยังว่าเอาหนึ่งเอาใส่ตู้เย็นไว้ขายบ่ใส่ตู้เย็นไว้เราไปขายมื้ออื่นอันนี้มันเปื่อยค่ะ
ออกออกวะ
ยักแล้วแต่
ออกซะเนาะ
เออ ใส่ตู้เย็นไว้มันก็นั่นคือเก่ามันได้เปื่อยเหรอที่ได้คั่น เอาใส่ถุงนี่เลยกว่า ไอ้หาหมองตั้งกล้องกันเนี่ย
เอาหญ้าเข้าไปงาคัดไลท์เว้ย นี่ออเดอร์หลายขวดเนี่ยเข้าหาบ่ได้เบิดยามแล้ว เนี่ยก็ก็ได้เงินหายหายไปเข้าหาก็ได้เงินกลับมาก็ตัว
เอาไอ้ที่เติมเน็ตไอ้มันเนี่ย
เดี๋ยวจักร้อย
ไปสองร้อยกว่าบาท
เดี๋ยวให้ขายได้คือก็แหละ ตัวหางหน่อยสองหางกัน
เอาว่าเขากล่องให้เดี๋ยวยี่ไหนห้างหน่อย
ฟังคนละฟังของหางที่เรียกคนละ เจ้าปะ
เอาก็เอาตัวนี่เนาะ เดี๋ยวไปใส่กระด้งกันห่อน